Her Day วันของเธอ
อย่างที่ทราบไปแล้วใช่ไหมคะว่า วันที่1มิถุนาก็คือผ่านมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นวันดื่มนมโลกใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยนะคะทางองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคเนี่ยก็ได้จัดกิจกรรมดีๆนะเนื่องจากในวันดื่มนมโลกคือทำหลายกิจกรรมเลยนะคะ
ค่ะ
และวันนี้นะคะเราก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญมาฝากกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ งานนี้นะคะ คุณสุชาติจริยาเลิศศักดิ์รองผู้อำนวยการการทำการแทนผู้อำนวยการอสคนะคะ ได้ให้เกียรติร่วมกิจกรรมเนื่องในวันดื่มนมโลกประจำปี 2564 นะคะ โดยมีการนำรถ Thai Denmark Milk Truck ค่ะ ซึ่งเป็นโมเดลธุรกิจร้านนม Thai Denmark Milk Land รูปแบบใหม่นะคะ ที่จะมีการเปิดตัวภายในเดือนมิถุนายนนี้แหละ มาร่วมแจกผลิตภัณฑ์นมหลากหลายเมนู ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ อสม แล้วก็ประชาชนผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ เขาไปกันที่ Cat Convention Hall เก่า ด้านหลังอาคารสำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ถนนแจ้งเทพค่ะ
ค่ะโดยการแจกผลิตภัณฑ์นมเสริมภูมิคุ้มกันในครั้งนี้เนี่ยนะคะเพื่อเป็นการรณรงค์และก็ส่งเสริมการบริโภคนมของคนไทยเรานะคะภายใต้คอนเซปต์นี้เลยค่ะสร้างความสุขเสริมภูมิคุ้มกันดื่มนมทุกวันดื่มได้ทุกวัยบริโภคนมได้หลากหลายเมนูค่ะยาวมากนะแต่ดีหมดเลยนะคะผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการนะคะเว้นระยะห่างโควิด -19 ด้วยอย่างเคร่งครัดค่ะ
อื ม ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ ตามภาพบรรยากาศนี้เลยนะคะสดใสมากๆเลยดื่มนมนะคะ
ค่ะ
เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับพวกเราด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะอ่ะพูดถึงกิจกรรมน่าสนใจกิจกรรมดีๆ เพื่อสุขภาพกันไปแล้ว